สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำดวงในเรื่องของดาวพระราหูกำลังจะยกย้ายนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม หกสิบหก ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมาดูว่าชาวราศีมังกร ลัคนามังกรจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ดาวพระราหูก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินของท่านนะคะ เป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะ ก็ต้องบอกว่าเงินก้อนใหญ่เลยนะคะ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้มากออกมากนะคะ ตอนนี้ดาวพระราหูอยู่ในภพพันธุนะคะ เดี๋ยว พอวันที่ สิบเจ็ด ก็จะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะนะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ พอวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระราหูยกย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ ก็จะทำให้ท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางบ่อยขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเกี่ยวข้องกับการงาน หรือการท่องเที่ยว หรือ การ แสวงหาทรัพย์ใหม่ๆนะคะ คุณจะคิดออกว่าจะทำ อย่างไรถึงจะมีเงินเข้ามามากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แต่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารอย่างแน่นอน เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับกลุ่มสังคมนะคะ แล้วก็จะเป็นการขยับขยายกลุ่มสังคมใหม่ๆด้วย จะได้พบพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ ที่จะเข้ามาสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการงาน นำความสำเร็จมาให้กับเรานะคะ เป็นการอ่า เป็นสิ่งที่แปลกใหม่อีกอย่างหนึ่งที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะต้องได้เรียนรู้นะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูเข้าสู่ภพปุตตะนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนกลุ่มสังคม เปลี่ยนความคิดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็อาจจะเป็นโอกาสที่จะได้เดินทางบ่อยๆนะคะ ชีพจรลงเท้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นการ เรียนรู้นะคะ แล้วก็ ดาว ราศีมีนเนี่ย ในภพสหัชชะเนี่ยก็จะเล็งกับภพสุภะซึ่งเกี่ยวข้องกับความสุขความสำเร็จหรือ ต่างประเทศนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ หรือการค้าการขายโดยทั่วไปนะคะ จะทำให้ชาวราศี มังกรลัคนามังกรขยันนะคะ มีคอนเน็กมากมายมีงานโน้นงานนี้เข้ามาหาตลอดเลย ระยะเวลา สิบแปด เดือน นะคะ ก็ถือว่าเป็นการที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรท่านใดที่ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอยู่แล้วก็เป็นช่วงแห่งการกอบโกยนะคะส่วนท่านใดที่กำลังเริ่มที่จะออยู่ในช่วงวัยแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวนี้ก็เป็นช่วงโอกาสที่ดีนะคะที่เราจะได้แสดงความสามารถของตัวเองแล้วก็นำมาซึ่งความสำเร็จนะคะคุณจะได้ศึกษาเรียนรู้หลายๆสิ่งหลายอย่างและก็ไปพร้อมๆกับการที่เก็บ ในเรื่องของทรัพย์สินนะคะแต่ว่า ในเรื่องของการเงินตอนนี้ก็มีดาวพระเสาร์นะคะซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวเองเนี่ยเข้าสู่ภพกดุมภะคือบ้านของดาวพระราหูเองนะคะเราก็จะได้บริหารจัดการเรื่องการเงินอย่างเต็มที่เลยในช่วงเวลา สิบแปด เดือนนี้นะคะแต่ละช่วงเดือนที่จะมีดาวโยกย้ายดาวดวงต่างๆดาวเล็กดาวน้อยที่กำลังจะโยกย้ายมันก็จะเป็นช่วงจังหวะ นะคะจังหวะที่ดีที่เราจะขยับขยายหรือที่เราจะทำอะไรได้บ้างในช่วงเวลานั้นแล้วก็ค่อยมาติดตามกันไปเป็นระยะระยะนะคะ แต่สำหรับในช่วงเวลานี้เราก็จะมาเปิดดูไพ่กันบ้างนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลา สิบแปด เดือนแต่เราก็ขอดูพลังงานไพ่โดยส่วนรวมว่า ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะสำหรับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเมื่อโยกย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะนะคะจะมีพลังงานออกมาในรูปแบบไหนบ้างนะคะอ่ะเราก็มาเปิดไพ่เป็นไกด์ไลน์นะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร จะมีพลังงานของไพ่ออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ มี option มีทางเลือกมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะคะโดยเฉพาะ อ่า The Fool เข้ามาเนี่ยเหมาะแก่การเลือกเหมาะแก่การเดินทาง นะคะมีไพ่แห่งการเดินทางการทำเงินนะคะ สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นมากับคุณนะคะ มีเจ็ดถ้วย The Fool นะคะอัศวินถ้วยแปดเหรียญอัศวินดาบหนึ่งเหรียญไพ่พระแล้วก็ห้าถ้วยนะคะ แปดดาบ สองดาบ เก้าไม้เท้าแล้วก็สุดท้ายเป็นสิบไม้เท้านะคะค่ะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการเดินทางของคุณนะคะสหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารหรือการเดินทางหรือหรือเพื่อนฝูงกลุ่มสังคมก็ได้นะคะ เป็นการที่คุณได้มีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจนะคะในเรื่องของการงานในเรื่องของการแก้ไขปัญหาชีวิตอาจจะมีโอกาสได้เดินทางออกจากบ้านบ่อยๆนะคะอาจจะไปในต่างถิ่นแดนไกลอาจจะได้เดินทางไกล นะคะแล้วก็ไปในเรื่องของการงานไปในเรื่องของ คือต้องบอกว่าการงานมันโดดเด่นในช่วงเวลานี้นะคะช่องทางในการงานช่องทางในการหาเงินของคุณนะมีมาหลายช่องทางแล้วก็ในช่วงเวลานี้นะคะเจ็ดถ้วยเข้ามาคือมีอะไรคุณก็จับเอาหมดอะ อยากจะทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ ในทุกๆเวลาของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาแห่งการทำเงินนะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ที่จะได้รับในวันข้างหน้า นะคะเป็นการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในอีกแบบหนึ่งนะคะคุณจะไม่ได้สนใจกับปัญหาคนรอบด้านมากมายนักนะคะนอกจากก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองเหมือนกับมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะกลุ่มสังคมที่คุณจะได้ไปพบไปเจอนะคะล้วนแต่เป็นกลุ่มที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ให้กับคุณในวันข้างหน้านะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มีโอกาสที่ได้ได้เจอ กลุ่มสังคมที่ดีเพื่อนที่ดีนะคะคนที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วมีโอกาสที่จะได้เดินออกจากบ้านได้บ่อยครั้งนะคะชีวิตเหมือนได้แบบบางคนเหมือนได้ทำงานและท่องเที่ยวไปในตัวนะคะแถมได้มีเงินใช้ด้วยอะไรแบบนี้ก็ถือว่าดีนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีปัญหาต่างๆที่อ่า คอยเป็นสิ่งที่รุมเร้าเราอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของอะไรแต่ว่าสิ่งที่คุณคิดไว้อะไรไว้ถึงเวลานั้นแล้วคุณจะโดดเด็ดเดี่ยว นะคะจะกล้าคิดกล้าตัดสินใจในการที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตในตัวเองนะคะในในในทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยจะว่างเลยนะคะสิบแปดเดือนล่วงหน้านี้มีอะไรที่น่าจะสนุกมีอะไรที่น่าจะ ทำให้คุณไม่ต้องเหงาอีกต่อไปนะคะเข้ามาคุณจะได้โอกาสเหล่านั้นแล้วคุณก็จะได้ลงมือทำนะคะเป็นการเรียนรู้ที่ น่าจะบอกว่านำผลสำเร็จมาให้กับตนเองในเรื่องของการเงิน ด้วยดีนะคะ เอาละค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ขอให้ คุณได้รับผลประโยชน์ในสิ่งที่คุณต้องการขอให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนาได้เร็วไวนะคะเพราะว่าในบางช่วงของอายุของคนราศีมังกรก็นึกถึงความมั่นคงแล้วนะคะ สำหรับช่วงของคนที่ยังกำลังอยู่ในช่วงของวัยรุ่นก็เป็นช่วงแห่งการศึกษาที่ น่าสนุกนะคะน่าตื่นเต้น แล้วก็เป็นอะไรที่มีบทเรียนหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้คุณได้ อ่าคิดได้ตัดสินใจได้ลงมือทำนะคะบางคนบางท่านก็ ตัดสินใจที่จะศึกษาต่อเรียนต่อซึ่งก็เป็นไปได้นะคะและคุณก็สามารถที่จะไปได้แบบ ไกลสุดเลยแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังได้อย่างงดงามด้วยนะคะเอาละค่ะก็ขอให้สมหวังกันทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกร นะคะค่ะก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะส่วนท่านใดนะคะที่ต้องการจะตรวจสอบดวงชะตาโดยส่วนตัวนะคะก็ฝาก ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ